คันนี้เลยครับเฮีย
แต่ฉันอยากไปคันนี้ไปบ้านเมียแกนะจะไปเก็บค่างวด
เมื่อกี้แกพูดว่าไงนะ
ฉันพูดชัดแล้วนะว่าจะไปเก็บค่างวดพึ่ง
เอ้ากันเพิ่งนึกว่ากันไปขับวินแล้วซะอีกอะ
ก็ไอ้แก่เราอะดิเป็นไรไม่รู้งอแงสตาร์ทไม่ติดเนี่ย
นี่มันก็สิบกว่าปีแล้วนะเพิ่งว่าเราซื้อใหม่ดีกว่าไหมซ่อมไปเดี๋ยวก็พังอีกอะ
ซื้อรถใหม่เหรอค่าใช้จ่ายมันเยอะอะพึ่งก็รู้ว่าเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้น
อืมกัน
อะไรพึ่งเอาเงินมาจากไหนเนี่ยแล้วให้กันทำไม
ก็เงินเก็บจากร้านซักรีดของเราเนี่ยแหละ กันเอาไปซื้อมอไซค์ใหม่นะ รับไว้เถอะนะ
พึ่งนี่เก็บเงินเก่งเหมือนกันนะ กันไม่คิดเลยว่าเราจะมีเงินเยอะขนาดนี้อ่ะ
เงินนี้มันก็เป็นเงินที่ได้มาจากการทำงานของเรานั่นแหละเก็บเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินเพิ่งว่าถึงเวลาแล้วที่เราได้เอามันออกมาใช้สักทีอ่ะ
ขอบคุณนะพึ่ง งั้นเดี๋ยวกันเอาผ้าไปส่งให้นะแล้วก็แวะไปดูมอไซค์ที่ตลาดเลย
โหตั้งแต่ได้รถใหม่มาเนี่ยวิ่งรอบไม่หยุดเลยนะไอ้การ
เอ้ยก็รถมันดีอ่ะได้เมียเจอมาให้ก็เฮงเลยว่ะ
แกนี่โชคดีจริงๆนะได้เมียดีแบบเนี้ย เป็นฉันฉันรักตายเลยว่ะ
เออฉันก็อยากเก็บเงินเยอะๆจะได้เอาไปคืนพึ่งบ้างสามเดือนมาเนี้ยได้หลายบาทอยู่นะ
คันนี้เลยครับเฮีย
อืม แต่ฉันอยากไปคันนี้
ต้องตามคิวนะถ้าจะไปอ่ะต้องไปคันนี้ก่อน
ก็ฉันอยากไปคันนี้ไปไม่ได้แล้วไง
จะไปเอาขึ้นมา
ไปบ้านเมียแกนะจะไปเก็บค่างวด
มอไซค์คันหนึ่งไปตลาดค่ะ
ครับครับ
เมื่อกี้แกพูดว่าไงนะฉันไม่เข้าใจว่ะ จะมาหาเรื่องอะไรฉันอีกเนี่ย
ฉันพูดชัดแล้วนะว่าจะไปเก็บค่างวดพึ่ง ต้องให้พูดอีกกี่รอบ
ค่างวด แกหมายถึงอะไรเนี่ย
ก็ไอ้รถคันใหม่ที่แกขับมันเงินพ่อฉันไง จริงๆอ่ะฉันก็อยากเห็นแกพึ่งที่เป็นแฟนเก่าฉันนะ แต่พอฉันรู้ว่ารถไอ้ที่แกขับเนี่ยมันเป็นเงินของพ่อฉันอ่ะ ฉันแค่แอบหมั่นไส้ว่ะ
พึ่งขอโทษนะกัน ที่พึ่งไม่ได้บอกเรื่องเนี้ย เพราะว่าพึ่งไม่อยากให้กันคิดมากอ่ะ
ช่างมันเถอะ ตอนนี้กันก็เอาเงินไปคืนกำนันเขาแล้ว
แต่กันต้องเอามอไซค์ไปขายเลยนะ แล้วทีนี้กันจะใช้รถที่ไหนทำงานอ่ะ
ก็กันไม่อยากเป็นหนี้ใคร โดยเฉพาะบ้านไอ้สิงห์อ่ะ พึ่งก็รู้นี่ว่าไม่ถูกกันอ่ะ ไม่น่าทำแบบนี้เลย
พึ่งขอโทษนะกัน แต่ว่าพึ่งก็บอกกำนันไปแล้วนะ ว่าอย่าให้เรื่องเนี้ยถึงหูสิง
ช่างมันเถอะ ต่อไปอ่ะ พึ่งไม่ทำแบบนี้แล้วนะ
ขอบคุณมากนะกัน กันไม่โกรธพึ่งแล้วใช่ไหม
กันรู้ว่าพึ่งอ่ะทำเพื่อกัน กันโกรธพึ่งไม่ลงหรอก กันเองแหละที่ไม่เอาไหนอ่ะทำให้พึ่งต้องลำบาก ทั้งๆที่มีคนดีๆอ่ะเข้ามาหาพึ่งมากมาย แต่พึ่งก็ยังเลือกที่จะอยู่กับกัน กันสิต้องขอบคุณพึ่งอ่ะ
รู้น่ากันไม่ต้องมาทำหวานเวลานี้เลยนะ แล้วนี่จะทำยังไงต่ออะไอ้แก่ของกันก็พังไปแล้วนี่
จริงๆการขับวินอ่ะ ก็พอมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งนะ เราลองไปหาอะไรลงทุนทำกันดีกว่าไหม ลอตเตอรี่ไหมพี่
เฮ้ยไอ้กันมาขายลอตเตอรี่แล้วเหรอวะเป็นไงดีกว่าขับวินปะ
เพิ่งจะขายได้วันแรกเอง ช่วยอุดหนุนหน่อยดิเพื่อน
เออเออได้ได้ลูกค้าฉันก็ยังไม่ไปอ่ะ ไหนมีเลขไหนเด็ดบ้าง
พี่คะช่วยตีเลขให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าเมื่อคืนฝันว่าโดนงูรัดอะค่ะ
อืม สงสัยจะได้เนื้อคู่ งั้นก็ต้องเป็นเลขคู่ ลองใบนี้ดูไหมครับ อ่ะ ลองดูก่อนครับ
อ่ะเอาใบนี้เลยค่ะพี่
โอเค ใบนี้นะ
ค่ะ
พี่ชาย สนใจลอตเตอรี่ไหมครับ ลอตเตอรี่ไหมครับลุง
ไม่เอาไม่เอา
ครับ
ไม่หรอก
ร้อนยังวะ ขายก็ไม่หมดด้วย
เป็นไงบ้างกัน งวดนี้ขายหมดไหม
ขายไม่หมดอ่ะ เหลืออีกตั้งห้าใบ สงสัยต้องเก็บไว้เองละ เอาไว้ลุ้นรางวัล
งั้นพึ่งขอซื้อต่อละกัน แต่ขอลดเหลือสองร้อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ต้อง เพิ่งจะซื้อทำไมล่ะ ยังไงกันก็ต้องเก็บไว้เองอยู่แล้ว
รับไปเหอะ รอบเนี้ยพึ่งไม่ได้ไปกู้ใครมาหรอกนะ พึ่งแค่อยากช่วยกันอะ สู้ๆนะ โอ๊ย ไม่ถูกสักใบเลยอ่ะ
เราไม่ถูกสักงวดเลยอ่ะพึ่ง สงสัยคงจะไม่มีดวงจริงๆ
ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยที่ผ่านมากันก็ขายเกือบหมด เหลือให้ลุ้นแค่สองสามใบเอง
ถึงจะขายหมดแผงอะ แต่เงินก็ไม่พอใช้อยู่ดี
ก็จริงอ่ะ และยิ่งช่วงนี้นะ มีร้านเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาเปิดที่ตลาดอ่ะ รายได้พึ่งก็ลดลงเหมือนกัน
พึ่ง การขอโทษนะ ที่ทำให้พึ่งต้องลำบากอะ การทำอะไรไม่รุ่งเลยสักอย่าง
อย่าคิดมากสิกัน เรื่องแบบเนี้ยใครๆเขาก็เจอกันได้ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบของชีวิตเนาะ
ถ้ากันได้เงินสักก้อนนะ กันจะให้พึ่งรับขนมมาขาย แค่ซักรีดอย่างเดียวคงไม่พอหรอก
เรื่องนี้เอาไว้ค่อยว่ากันเนาะ แต่ตอนเนี้ยไข่ต้มกับปลากระป๋องไปก่อนละกัน กันไม่เบื่อนะ
กินกับพึ่งอะ อะไรก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
ใบที่ไม่ถูกนี่เดี๋ยวเอาไปต้มกินเลยดีไหม ล้อเล่นอะ
ขอบคุณนะครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะส่งให้ตรงเวลานะครับ
รับปากแล้วก็ทำให้ได้ด้วยล่ะ เจ๊ก็เห็นว่าแกกับพึ่งอ่ะขยันทำมาหากิน อย่าทำให้เจ๊ผิดหวังนะ
ได้เลยครับเจ๊ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ ผมก็ไม่มากู้เหมือนกัน แต่กะว่าจะเอาเงินก้อนเนี้ยไปรับขนมมาขาย
มากู้กับเจ๊อ่ะก็ดีแล้วสำหรับกันอ่ะเจ๊คิดดอกไม่แพงหรอกนะ อุ้ยไหนเปิดให้เจ๊ดูหน่อยซิมีเลขอะไรบ้าง
ได้ครับ
อืม เลขนี้สวยนะเนี่ย เอางี้เจ๊คิดดอกเบี้ยเป็นหวยละกัน เธอเอามาให้เจ๊ทุกงวด จนกว่าเธอจะคืนเงินครบ
ได้เลยครับเจ๊
นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขนมที่สั่งได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
พึ่ง กินข้าวกัน
เฮ้ย ไม่ถูกอีกแล้วอ่ะ
ดวงเราสองคนนี่เล่นหวยไม่ขึ้นเลยจริงๆอ่ะ
แต่ถึงไม่ถูกหวยอ่ะ เดือนนี้เราก็ได้เงินมาเยอะเลยนะ ตั้งแต่เพิ่งทำขนมแล้วก็ทำซักรีดไปด้วยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวงวดหน้ากันขายให้หมดเลยดีกว่า ไม่เก็บไว้แล้ว ไม่ถูกสักที
กัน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 
นี่เจ๊มาทำอะไรที่นี่ครับ ค่างวดผมก็จ่ายไปแล้วนะ
ก็เจ๊อะจะมาบอกว่าเจ๊ยกหนี้ทั้งหมดให้กันเลยนะ ก็เจ๊อะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจ้า
ฮะ จริงเหรอครับเจ๊
เจนี่โชคดีจังเลยนะ
เดี๋ยวเจ๊อะเอาหวยเนี่ยไปขึ้นเงินเสร็จแล้ว เจ๊จะเอาเงินยกให้พึ่งกับกันอะแสนหนึ่งเลยนะ จะได้เอาไปตั้งตัวกันไง
จะจะดีหรือ
ดีเลยค่ะเจ๊ขอบคุณเจมากๆเลยนะคะ
แกกับพึ่งนี่เอาเรื่องว่ะทำทุกอย่างจริงๆทั้งซักรีดขับวินขายขนมขายหวยแล้วนี่ยังมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวอีก โหฉันนี่ยังขับวินอยู่เลย
ฉันก็ขอบคุณแกนะเว้ยที่คอย support ฉันตลอดอะยังไงมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงแกก็แล้วกัน
เฮ้ยไม่เป็นไรแค่นี้เองเพื่อนกัน ไปแกไปทำงานได้แล้วลูกค้ามาละ
สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
หุยก๋วยเตี๋ยวน่ากินจังเลยนะคะสงสัยพ่อค้าน่าจะอร่อยอุ้ย ทำอร่อยแน่เลยอะค่ะ
อ่ะ ไม่ต้องทอนนะจ๊ะ เจ๊รวย
ขอบคุณมากค่ะเจ๊
กันคะ พอดีอ้อมซื้อกิฟมาใหม่อะค่ะกันช่วยดูให้หน่อยนะคะ ว่าเหมาะกับอ้อมไหมอะ
อืมดูสวยดูเหมาะกับคุณมากเลยนะครับเนี่ย
สงสัยอาร์มอ่ะมันจะได้เมียก็คราวนี้แหละ
จริงเหรอคะกัน แล้วแบบนี้กันชอบไหมอะคะ
ชอบครับ
นี่นายมายืนตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ตั้งแต่ที่คุณให้ดูคอเอ้ย ดูกิฟไงล่ะครับ อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของเลยครับมันผิดศีลข้อสาม เพื่อนผมคนเนี้ยเขารักแฟนมากไม่วอกแวกหรอกครับ
เฮ้ย เสียดายจังหล่อซะด้วย ทำมาหากินก็เก่งนึกว่าจะติดกับซะละ
ทางนี้ก็ทำมาหากินเก่งนะครับจะรับไว้พิจารณาไหมครับ
อ่ะ เอาไป ไม่ต้องทอน
โหเจ๊ผ่านมาสองปีแล้วอ่ะเจ๊ยังใช้รางวัลที่หนึ่งไม่หมดอีกเหรอครับ
เจ๊อะรู้จักใช้เงินไม่หมดง่ายๆหรอกจ้ะ
เจ๊อะไม่ต้องให้ทิปผมเยอะขนาดนี้แล้วตอนนี้ผมไม่ลำบากแล้วนะครับ
อืมอืมก็ได้ แต่เจ๊อะชื่นชมนะที่เธอสองคนอะมาไกลถึงขนาดเนี้ย
ก็เป็นเพราะโอกาสจากเจ๊นี่แหละครับที่ทำให้ผมกับพึ่งอ่ะมีวันนี้
ก็เพราะว่าเธอสองคนอะหนักแน่นต่อกันต่างหากเนี่ยลำบากมาด้วยกันจนถึงวันเนี้ยก็ประสบความสำเร็จแล้วเจ๊ขอให้เธออะก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะ
โอ้โห สาธุนะครับเจ๊ ยังไงผมก็ขอบคุณนะครับที่คอย support ผมมาตลอดอ่ะ
จ้างั้นเจ๊อะไปก่อนนะต้องไปเก็บค่าแผงที่ตลาด
ขอบคุณนะพึ่งที่อยู่สู้ด้วยกันมาจนเรามีทุกวันนี้อะ
พึ่งสิต้องขอบคุณที่เรามีทุกอย่างอย่างวันเนี้ยกันก็เลือกที่จะมีพึ่ง
เอ้ยไอสองคนนั้นน่ะอย่ามัวแต่จีบกันลูกค้าเขารออยู่